สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ลากา เอฟ ซี นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีงามๆไปยังแฟนเพจ บ่าวรถไถเงินล้านครับ เอาคลิปนี้พามาชมหน้างาน ถมทีถมทีพี่น้องเอ้ย นี่เจ้า ฟอร์ดในตำนาน ตัวนี้น่าจะเป็น หกพันหก เสื้อลาย เกาะเทอร์โบมาพร้อม เอ้ย ไม่ธรรมดาอีกแล้วครับท่าน เข้าเดียวในตำนานครับนี่ โอ้โห เสียงเทอร์โบนี่หวานจ้อยหวานจ้อยกันเลยทีเดียวนะ ข้างหลังจะเป็นสโลเหลือง แล้วก็นี่ครับเคียงคู่กับนี่ เจ้าค่ายส้มคูโบต้า เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด โอ้โห คันนี้ก็บ่ธรรมดาครับ ฟังจากซุ้มเสียงแล้วนาสิ ใส่เทอร์โบมาแล้วเรียบร้อยนะ เอารูป ทรงองค์เอวนะครับ เอ็ม เจ็ดห้า เอ็ม แปด เอ็ม เก้าแปด มันคือกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าแม่นบ่มีเวททั้งข้างนี่เฮาก็สังเกตอ่าถ้าแนมไกลๆนี่สังเกตใบมีดหน้าครับ มันจะเตี้ยกว่าหมู่นะ แต่ว่านี่ผมก็บ่ได้ถามได้ผมว่ามันโตแท้เจ็ดห้าโตแท้อยู่ครับ คือสิบ่แม่นเก้าแปด มาเฮ็ดเป็นเจ็ดห้าตรงนั้นหัวหน้าเนาะ ก็บ่ได้ถามกันครับเพราะว่ารถ ดำเพิ่นมาหลายแห่งครับต่อดากกันมาวันแมงเมายังวะ เอา ทีมงานใหญ่ได้มาตรฐานทีมงานดวกเป็นดวก โอ้โอ้โอ้ โอ้แห่ตาบสวงกันหน่อยหนึ่ง โอ้ โอ้ อ่าตัวนี้เป็นขี้ดินตูดนะ อ่ะสำหรับเจ้าฟอร์ดไปรูปหนทางให้ กะ ในการถ่ายมือนี้กะมุมกล้องก็อาจจะอยู่ห่างไกลแน่หน่อยเด้อนะครับเพราะว่าอ่าเป็นทีมงานใหม่นะบ่ค่อยลึงบักแอวกันปานใดนะครับย่านเพิ่นหยอกแห้งนะ ก็พยายามอยู่ไกลเติบนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายคูณสามนะครับผมนะครับเข้าใกล้ไม่ได้นะครับเสียวสันหลังนะ เพราะว่า เพิ่นหัวหน้าหัวตาไว้ดีเฮาแนมตาเพิ่นบ่ออกว่าเพิ่นสิไปทางใดนะพี่น้อง เออมีแต่คันแรงๆ ได้การแน่ โอ้ โอ้โห เหยียบเป็นหายเหยียบเป็นหาย ฟังเสียงมินมีเทอร์โบคือเดิมๆครับ ฟังซอยผมเนี่ย มันนุ่มแห้งนานบ่ได้ยินเด้ คือเดิมบ่นี่ วู ห่วย แห้งเอาการด้วยกันตัวนี้ โอ้ยให้ว่าเข้าเกียร์นี่ว่ามันจกน้ำห้อนวันต่อ เออ แน่นอนแน่นอน จั่วมา เอ้ย หายเลยข้าวเดียว โอ้โห เนียนๆครับ เข้าเกียร์แนมน้ำจะบ่ทันมันไหวหลาย สุดยอดสุดยอดหัวหน้า เจ็ดห้า โอ้สโลเหลืองทำงาน ลมบึ๊บ บึ๊บ แต่งสโลปครับ เห็นว่าแต่งขอบแต่งเขต โอ้พื้นที่ถมกะ เป็น ให้หน้าครับ ก็น่าจะแบ่งล็อกแบ่งเขตแบ่งแดนกันเรียบร้อย ถมสูงเติมนะครับ เจ้า เอ็ม เจ็ดห้า เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม